ราศีใดช่วงนี้ขยันอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีดวงฮีโร่ช่วย เสริมดวงให้ปัง เสริมพลังให้ปึกกับผมหมอช้าง ช่วงนี้นะครับผู้ที่เกิดในราศีกุมและราศีตุลนะครับขยันอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีดวงฮีโร่มาช่วยนะครับ เพราะว่าคุณเป็นราศีที่อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการทำงานนะครับ มีความติดขัดมีเรื่องวุ่นวายต่างๆนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณจะมีดวงฮีโร่นะครับ เช่น เจ้านายนะครับ ลูกค้านะครับ หรือว่าคนที่มาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ อย่าลืมเสริมพลังด้วยโสมฮีโร่โสมเกาหลีสกัดและน้ำผึ้งแท้ มีวิตามินอัดแน่น อร่อย ขวดใหญ่ 10 บาท แล้วกรอกรหัสใต้ฝาใน Line @myredclub รับคำทำนายจากผมหมอช้างฟรีได้ทุกวัน นอกจากนี้ยังสามารถสะสม point แลกของพรีเมียมมงคลจากผมหมอช้างได้อีกด้วยครับ พิเศษสุดๆสำหรับฮีโร่ทุกคนซื้อโสมฮีโร่ที่ 7-Eleven สามารถนำใบเสร็จไปร่วมกิจกรรมใน Facebook โสมฮีโร่รับเบอร์มงคลและของพรีเมียมจากผมหมอช้างฟรี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook โสมฮีโร่โสมฮีโร่เสริมพลังเสริมดวงทุกวัน